สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ป้าฝนชวนอร่อยมาชวนเพื่อนๆทำขนมไทย สังขยาไข่ใบเตยกันนะคะ มีส่วนผสมไม่มากนะคะ การทำก็ง่ายมากเลยค่ะ มีไข่4ฟองนะคะ ไข่ไก่ น้ำตาลมะพร้าว 150 กรัม กะทิ 100 กรัม และใบเตยนะคะ สัก5ใบก็พอ จากนั้นก็เป็นกระชอนนะคะ เรามาทำกันเลยนะคะ ก็เอาน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ใส่ลงไปในไข่ จากนั้นตามด้วยกะทินะคะ ใส่กะทิแล้วก็เอาใบเตยลงไปหยำขยำเลยนะคะ ขยำขยำขยำเลย ขยำให้เข้ากันเลยนะคะ พอเข้ากันดีแล้วก็เอาใบเตยขึ้นนะคะ ตอนนี้จะหอมมากเลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ป้าด้วยนะคะ ขยำจนน้ำตาลมะพร้าวไข่เข้ากันดีนะคะ จากนั้นก็เอามากรอง ให้เนื้อไข่ละเอียดนะคะ พอเรากรองเสร็จแล้วเราก็เทใส่พิมพ์เลยค่ะ จากนั้นก็ตักฟองออกนะคะ หน้าขนมจะได้เรียบ เสร็จแล้วนำไปนึ่งนะคะ ไฟอ่อนที่สุดนะคะ 30 นาที หรือมากกว่านี้นะคะ ขนมเราก็สุกแล้วนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ป้าฝนตักให้ดูนะคะ ตอนนี้หอมมาก โปรดติดตามป้าฝนชวนอร่อยในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ